ลำเพลินไอดอลโชว์ลำเพลินไอดอลโชว์
สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊ค ขวัญใจ ลำเพลิน Official นะครับ มื้อนี้หัวแต่มีเวลาหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมา ก็จัดสรรปันส่วนเก็บสิ่งเก็บของนะครับ ขึ้นรถมา ก็ ตอนนี้ทีมเวทีก็กำลังตั้งเวทีขึ้นนะครับ เอ้า คือได้มาดมหยังอยู่เนี่ย
เป็นหยัง
คือได้มาดมหยังอยู่พี่
เมื่อย
อิหยังนั่นหน่วยอิหยังนั่น
บักนาว
หน่วยบักนาว
ยาดมหาย หายอยู่วัด
ยาดมหาอยู่วัด
อืม
เอาล่ะหน่วยบักนาวนี่มันซอยอิหยังเกาะเนี่ย
นาว
นั่นล่ะมันซอยอิหยังเกาะ
พอมีแห้งอยู่
เอ้า คือบ่เอาหน่วยบักกูดอะมันจั่งสิได้กลิ่นแรงกว่าบักนาว
มีแห้งอยู่หน่อยๆนะพออยู่ได้
นั่น ตะไคร้เอามายำ <laughs> ทางนี้หาอิหยังเนี่ย
หาสงใส่
หาส้งใส่ ส้งมันหายไปไส ส้งมันหนีไปเที่ยวติ
ส่งอยู่นี่ มันอยู่ในกองเครื่องสำอางนำเลยว่าสิเอาอิหยัง
หาแนวมันเปื้อนเด้เอาส้งใส่เครื่องสำอาง
บ่เปลี่ยนเครื่องสำอางอยู่ข้างล่างเปลี่ยนมันฝาปิดพร้อม
<coughs> ลูกสาวฉันบ่ทันลงจากรถมั้ง
เต้นเพิ่นกลาง
สาวปลายบอก
อืม แม่น หึ
เต้นเฮาแหม
เต้นหยัง เขายังบ่ทันกางอยู่ มันมีพื้นที่หลายอยู่ดอก มันกว้างอยู่พื้นที่
ว่ามันจะกลางอยู่ <laughs>
บ่แม่นกางนี่ติ ป๊าด สิได้ไปแล่นลัดดงไปนี่ติ
ว้าย จะสิแล่นทันบ่ล่ะ
เนี่ย เขาคือมาเอาวางไว้นี่ เขาคือมาตั้งไว้นี่
จะสิแล่นทันบ่ล่ะบัด
บ่เป็นตาตกดอกฝนนั่น นั่งกลางเดินก็ได้มั้งเราอะ
รวย
เอาเว้าอีหลีเดะเดี๋ยวนี้
ว้ายอย่าฟ้าวปานนั้น อุ๊ยอุ๊ยเบิ่งหมาอุ๊ย
หึ
เหี่ยวแม่
น้องหมาบ่ อุ๊ย
แม่นอุ๊ยแต่ซัง
คือจั่งสำลีนี่เนาะ
เนาะ
สำลีเดินได้
ไปหาหมอเอาแบบรองแพทย์มาให้เพิ่นเบิ่งว่าไม่สบาย
ไผเป็นหยังบ่สำบาย
โอ้ยย้านเปลี่ยนชุดบ่ทันเด้
บ่เป็นหยัง นั่งกลางเดินคือว่านั่นล่ะ
เออแล่นลัดป่าเอา
ทางพี่เฮ็ดหยังกันอยู่น้อนี่น้อ เฮ็ดหยังอยู่ มีเสียงไปท่านมีเสียงไปนี่ ท่านมีเสียงไปเนี่ย
เสียงยังบ่มาอย่าเพิ่ง
อ๋อ ยังบ่ทันมีเสียงอยู่เนาะ
เดี๋ยวบุหรี่หนา
<laughs> บ่ได้บุลลีเด้ <coughs> ยายจะมาหยังนี่
นั่งเฝ้าเวทีจ้า
มานั่งเฝ้าเวทีถ้าเบิ่งหมอลำแลงนี่ติยาย
แม่นจ้า
โอ้ย
นั่งทับปูสาดอยู่
เอา ลูกหลานถามคือมาเขินใส่จั่งซี้
นั่งค่ะนั่งมือขึ้นม้อยสิจ้า
มันบ่ได้เขินดอกว่ามันปวดขี้ติดิ <laughs>
ย่ามึงนั่งคนว่าเขาต่างเวทีอยู่นั่งทับปูสาดอยู่
โอ้มาเฝ้าผัวผัวเป็นคอนวอยติยาย
บ่ล่ะนั่งคนว่าอยู่โอเค
<laughs> เดี๋ยว มาให้เบิ่งชุดกันน่ะ <laughs>
ส่ำนี้ล่ะยายบ่มีแรงยืนแล้ว
หิวข้าว นี่ก็ยังบ่ทันได้กินข้าวเทื่อนี่เดี๋ยวจะไปหาแนวกิน
บ่ได้กินข้าวมา40มื้อแล้ว
40มื้อเว้าพอเป็นตาตายแท้ล่ะเหรอ อิหยังนี่หลังไปเป็นหยังมานั่น
บ่รู้การเป็นไข้มาเป็นตุ่มขึ้นเต็มตัวเลยก็เลยบ่รู้
เป็นไข้แล้วเป็นผื่น
แม่นมันเป็นขาวๆจับมันก็บ่เป็นปื้มมันเป็นแบบลื่นๆ
โอ้แต่เดี๋ยวนี้หายแล้วเนาะ
หายแล้วจ้าแล้วแต่อายนิดเดียว
โอเค นั่นล่ะ FC เขาสิได้บ่เป็นห่วงหลายคนเพิ่นก็ถามมาฮะ
จ้าเป็นไข้มาตุ่มขึ้นมาเลย อยู่ที่แขกเองจ้า
เวทีไม่แคบหรอกพื้นที่ก็กว้างอยู่แหม เนี่ย แต่ว่าประเด็นน่ะนะ เนี่ยคือจังเขาสิได้กางเต็นท์รวมอยู่พี่
โอ้ยบักใหญ่นึง
<laughs> ตายแลนตาตีตาล้าน
เธออยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่าฉันอยู่ฝั่งพี่ค่ะ
ไม่ใช่อันนั้นน่ะเต้นพอป อันนั้นน่ะเต้นพอปแต่ว่าเขากางเต็นท์ร่วมอยู่พี่ เปลี่ยนใจนั่งกลางเดินมาเฮา
บ่ตากหมอกบ่เอา
เนี่ยมันแล่นไปแล่นมาเนี่ยแล่นท่าน้ำพร้อมเด้เนี่ย
บ่พี่เพิ่นสิตั้งอยู่นี่เต็นท์เฮา
แอ่งฝนตกถิ่มไว้ ติ
เพิ่นสิตั้งอยู่นี่เฮาก็แล่นผ่าน
อ่ะแล้วเขาสิไปตั้งหยังอยู่หั่นเขาคือบ่มาตั้งที่ที่เดียว
บ่อันนี้มันเป็นเต็นท์อันนั้นแหม
เต้นหยังเต้นพอปอยู่พูนนั่น เนี่ยแหละรวมแท้ๆมันมีอยู่สองเต้นขอหลอส่ำนั้นเด้
บ่รู้เห็นเพิ่นบอกกันคือว่าเพิ่นสิตั้งหม้องนี้
ตั้งแล้วเราจะยกมาติ
เออว่าแม่นเพิ่นสิยกมาบ่
สิบ่ลำบากกว่าเก่าติ มาตั้งอยู่เทิงมันยังสิดีกว่าอยู่เด้
บ่เพิ่นเอาไว้อยู่ตรงนี้ข้างเทิงเลย
เออมาตั้งอยู่เนี่ยจบเลย
เออเพิ่นเอาไว้
บ่ต้องยกมาซ้ำเพิ่นคือสิยกมาบ่แม่นเพิ่น
เอา
น่ะเห็นบ่เพิ่นตั้งอยู่พูน
บ่เป็นหยังเราแล่นได้อยู่
เอาอีหยังมาเรียนได้เบิ่ง
แล่นได้
ฝนตกถิ่มไว้บ่แม่น3มื้อที่แล้วแล้วติ
บ่แม่นแล่นอยู่นี่ก็ได้นี่ อย่าไปหานั่งตากอันนั้นสอบฝนมามันยาก
บ่มาดอกท้องฟ้าแจ่มใสอยู่
เออบ่เหลือดอก เสียข้อย
เล่นทางอีสานบ่เคยถูกดอกถูกอยู่แต่มื้อกมลาไสยนั่น
จ้า นั่งอยู่หม้องเก่าของเราล่ะ ได้ยังเพลงเจ้าหน่อยๆนึง
อิหยัง
<laughs> เบิ่งเพลงข่อยข่อยต้องแล่นเอา
เพลงหยัง โอ๊ย หน่อยอิหยังกระซิบกว่า
เจ้ามีผู้ซอยอยู่
ไผผู้ซอย
ใครนี่ล่ะ <laughs> ไปซอยได้อยู่เด้อย่าหาดูถูก
โอ๊ย คือจั่งโอ้ยนั่นไงรถแมคโครเข้ามาทำอะไรอะ เนี่ยครับ เวลานั้นเพิ่นเอาของลงเพิ่นก็สิมาตากไว้จั่งซี้ บ่ให้กลิ่นมัน อับ นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จั่งได้ซัก แต่ว่าผมยังบ่ทันได้มีโอกาสได้ซักจักเทื่อเลยนะครับ ชุดมันอยู่พู้น อีกอย่างหนึ่งคือร้านซักอบนี่คือหายากแรงนะครับ โดนโดนเทื่อจั่งสิมี ซักมือก็ย้านแห้งบ่ทันนะครับ พื้นที่ตากมันก็มีส่ำนี้ เพราะว่าผมบ่มีผ้าใบนำเพิ่นนะครับ ไม้แขวนก็มีอยู่7-8อันหนึ่ง ต้องรอมื้อ โอกาสดีนาทีทองนะครับ มีร้านซักอบก็ซักเสร็จ ก็ซักเสร็จปึ๊บก็เอาเข้าอบโลดนะครับ ทุกวันนี้ใช้สเปรย์ดับกลิ่น ป๊าด หน่วยกฐิน เป็นตาเอาไปนำใส่ส้มตำบักหุ่งแท้ โอ้ย คิดยากแล้วเดะนี้ ครัวทางพู้นนะครับนะ อยู่หลังรถไอติมนะครับ กำลังสิตั้ง เดี๋ยวครัวตั้งแล้ว เดี๋ยวว่าสิไปเฮ็ดตำบักหุ่งมากินนะครับ เห็นยอดกฐินแล้ว แต่ว่าสิทันหมู่บ่ แดดร้อนแรง แต่ว่ามันดีดี มันบ่ร้อนคือจั่งในเมือง ในเมืองมันร้อน ร้อนเป็นตาตับแตกนี่ อยู่พี้มันร้อนแต่ว่ามันมีร่มให้ซนอยู่
ทับแตก
มันร้อนแต่ว่ามันร้อนแบบชื้นชื้น
สิวก็นานเศร้านานเศร้า
เป็นคือกันสิวอะ แหล่พร้อม
แต่ว่าตูมันเริ่มเสียไปแล้วนี่มันเหลือแต่
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดตสถานการณ์นะครับ คืนนี้สอดแจ้งบ่เรา แม่นบ่
เขาแจ้งเลย
สอดแจ้งใช่ไหม
แม่นจ้ะ
สำหรับไผอยู่ศรีสะเกษนะครับ ก็มาได้นะครับ มื้อนี้สอดแจ้งครับ แล่นตี้มาเลยครับว่าเห็นคลิปนี้แล้วนะครับพี่น้อง
แลนตีมาเลย
มาเจาะปูสาดจองไว้หน้าร้านนะครับ วันนี้เสียบัตรไหม หรือว่าชมฟรีงานเจ้าภาพหรือจั่งใด
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเสียมั่ง
บ่เห็นเขากาง บ่เห็นเขากางสังกะสีแหม ก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าสอดแจ้งแน่นอนครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ